เออกลับมาแล้วเหรอ ยินดีต้อนรับกลับบ้านครับที่รัก วันนี้เหนื่อยแย่เลยนะ ไหน วันนี้เป็นยังไงบ้าง หืม เหนื่อยสุดเลยเหรอ มานอนตักนี่มา ไหน มันยังไงสิ เออ คงเหนื่อยแย่เลยใช่ไหม ขอบคุณที่เหนื่อยมาทั้งวันนะ ได้เวลาพักผ่อนแล้วล่ะ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว ผมอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ไปไหนหรอกนะ <laughs> อะไรกัน เพิ่งจะมาเขินกันเหรอ แต่งงานอย่างได้กันมาก็ตั้งนานแล้วนะ ที่รักครับ นี่ ทำไมหลบตาผมอย่างนั้นล่ะ มานี่มา มานี่สิ นี่ หันมาสิ หันมาสิครับ <laughs> จากวันนี้เองก็คงต้องมีเรื่องเหนื่อยมากเลยใช่ไหมล่ะ ทางผมเองก็มีเหมือนกันแหละ ไม่ต้องกลัวหรอกนะ คุณไม่ได้เหนื่อยคนเดียวสักหน่อย จากวันนี้เองก็คงจะมีเรื่องอีกเยอะแยะเลยล่ะ ไม่ต้องคิดมากนะ ไม่ต้องคิดมาก ยอชยอช เก่งมากแล้วนะ คนเก่งของผมน่ะสมควรได้รับรางวัลที่สุดเลยรู้ไหม ไม่อยากไปไหนเลย อยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้เหรอ คุณหยุดเวลาไม่ได้หรอกนะ ผมเองก็หยุดไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่า ถ้าสมมติว่า คุณเหนื่อย ผมก็จะไม่ไปไหนหรอก ผมจะอยู่ตรงนี้ ตักของผมก็จะเหลือไว้ให้คุณคนเดียว ผมไม่เคยคิด ว่าจะให้ใครมานอนตักของผมหรอกนะ ที่รัก <laughs> แค่คุณคนเดียวที่เป็นคนพิเศษของผม และผมไม่มีทางยกตำแหน่งนั้นให้กับใคร ไม่ต้องกลัวนะ จากวันนี้เองก็อาจจะมีเรื่องลำบากอีกเยอะ และถ้าให้ผมเดา มันคงเยอะจนอยากจะอ้วกเลยในบางครั้ง หรือบางทีมันก็คงเยอะจนอยากจะร้องไห้ แต่ไม่ต้องกลัวหรอก เชื่อผมสิว่าทุกอย่างจะไม่เป็นไร ผมจะอยู่ตรงนี้นะ ผมจะไม่ไปไหน ไม่ว่าจะเป็นเมื่อไหร่ ผมก็จะอยู่ตรงนี้ ไปอาบน้ำแล้วเตรียมตัวนอนได้แล้วมา <laughs> ผมจะรอ ไม่ต้องกลัวหรอกนะ เร็วเข้า ไม่อยากลุกไปเหรอ งั้น จะอยู่ตรงนี้ไปถึงเมื่อไหร่ครับ เจ้าเด็กน้อย ถึงตัวผมจะเล็ก แต่สำหรับผม ยังไงคุณก็ยังคงเป็นเด็กน้อยของผมมันยังค่ำ เจ้าเด็กน้อยขี้อ้อนจะไปทำอะไรได้กันหืม <laughs> เตรียมตัวไปอาบน้ำได้แล้วมั้ง กินข้าวมาหรือยัง กินมาแล้วเหรอ งั้นก็ดีแล้วล่ะ งั้นก็เตรียมตัวเข้านอนนะ คืนนี้ผมก็จะส่งคุณเข้านอนไม่ต้องห่วงหรอก <laughs> อาบน้ำเสร็จแล้วเหรอ <laughs> ไม่หรอกคุณไม่ได้ปลุกให้ผมตื่นหรอก ผมตื่นอยู่แล้ว หืมรออะไรล่ะ มานอนนี่สิ ข้างๆผมตรงนี้ไง ไม่ผมกอดนี่มา เจ้าคนน่ารัก เลิกน่ารักได้แล้วนะที่รัก รู้ไหม มันเป็นบาปนะ คุณทำให้ผมรัก รัก รักคุณมากขึ้นเรื่อยๆแบบเนี้ย คุณต้องรับผิดชอบนะ รับผิดชอบหัวใจของผมด้วยนะ ผมนะ ผมนะ รักคุณมากเลยนะ อะไรนะ เมื่อคืนนอนหลับฝันร้ายหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คืนนี้ผมจะอยู่กอดคุณทั้งคืน ฝันร้ายฝันร้ายจงหายไป ผมจะไม่ปล่อยให้ปีศาจตนไหน มาแกล้งคุณหรอกนะ เด็กดีเด็กดี เด็กดี ผมบอกแล้วใช่ไหม คนที่ผมรักมีแค่คุณ และมันจะเป็นคุณคนเดียว ไม่ต้องกลัวหรอก คนเก่งของผม นอนได้แล้วนะ ไม่เจอกันในฝันได้ไหม ไม่อยากหรอก อยากเจอกันตอนนี้ เจ้าเด็กน่ารัก จะน่ารักเกินไปวันนี้ไม่ได้นะ นอนได้แล้ว ได้แต่พรุ่งนี้ค่อยเจอกันก็ไม่สายเลยนะ หืม อยากกอดผมก็ตามใจสิ ผมเคยห้ามกันได้หรอ อย่าทำหน้าแบบนั้นสิผมนะ มันน้ำมันเคี้ยว <laughs> นี่ คุณไม่กลัวบ้างเหรอ ว่าวันหนึ่งผมจะจับคุณกินแล้วนะ คุณไม่กลัวบ้างเหรอ ยังไงผมก็เป็นปีศาจนี่นะ เห็นคุณเชื่อใจผมขนาดนั้นแล้วผมรู้สึกไม่ดีเอาซะเลย ผมไม่อยากให้คุณเชื่อใจผม อย่าเลยนะ อย่าเชื่อใจผมเลย ถึงจะแต่งงานกันมาแล้ว แต่ผมก็ไม่อยากให้คุณเชื่อใจผมมากจนเกินไป ผมเป็นห่วงคุณนะ แต่พอได้รับความคาดหวัง พอได้รับความเชื่อใจผมก็อยากที่จะตอบรับคำเหล่านั้น ผมจะพยายามไม่หักหลังคุณ ไม่ต้องกลัวนะ ผมจะพยายามให้ได้มากที่สุด คืนนี้ไว้เจอกันในฝันนะ คนเก่งของผม พรุ่งนี้เองก็ต้องเหนื่อยมากแน่ๆ ผมจะรอกอดคุณอยู่ตรงนี้นะที่รัก จะไม่ไปไหนหรอกนะ <laughs> ฝันดีครับ คุณเจ้าหน้าที่ ผมรักคุณนะ